คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดมีกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีสายปั่นทุกคนครับวันนี้พี่ ตีก็พามาตะลุยเกมนี้นะครับตะลุยโลกล้านปีสักหน่อยเนาะกับเกม Jurassic Kingdom ครับจากค่าย PG ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เอาละพร้อมมาแล้วเราไปลุยกันในเกมนะครับท่านผู้ชมกดเริ่มเลยนะเดี๋ยวกดเริ่มเลย กดเริ่มเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็มาดูกติกาครับ กติกาการแตกนะครับเยอะสุดคือทีเลนนะครับ3เขาแล้วก็ หางหนามนะท่านผู้ชม มีตัว Y ให้นะครับสะสมตัว Y จากเงินทองแล้วก็เป็นตัว Y มีตัวคูณตาม combo ครับ scatter 4อันขึ้นไปครับและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชม ซื้อ free spin ได้นะครับและวันนี้เราจะมาหาต้นทุนเพิ่มด้วยการซื้อ free spin ให้ท่านผู้ชมดูกันเลยครับมีต้นทุนอยู่ที่ 9,000 บาทนะซื้อ free spin ไปเลย 7,500 นะท่านผู้ชมโอ้โหป๋าสุดๆครับทุ่มหมดตัวกับ free spin รอบนี้เลยครับดูซิว่าจะหมู่หรือจ่านะครับแล้วก็จะได้กลับมาเท่าไหร่ต้องมาเชียร์กันเลยนะครับได้10 free spin ครับผู้ชม โอ้โหแต่เปิดมาก็ตีบวกแล้วครับเราต้องการภูเขาไฟนะครับเพื่อทำการเพิ่มรอบ free spin นะครับเพราะว่าตัวคูณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตาม combo แล้วก็รอบ free spin นะท่านผู้ชมนะ นอกจากจะได้ combo ยาวๆแล้วเราต้องการที่ จะได้นะครับจะได้ก็คือ รอบ spin ที่เยอะๆนะครับ combo ยาวๆบวกรอบ spin เยอะๆเนี่ยจะทำให้เราได้รางวัลกลับมาแบบคุ้มทุนแล้วก็เยอะมากนะครับ จำไว้ดีๆนะครับ เรา ทบทุนไปถึง 7,500 นะผู้ชมดังนั้นเราต้องแตกอย่างต่ำหมื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ได้กำไรตีบวกขึ้นมาเป็นต้นทุนในการปั่นต่อของเรานะครับ เอาละครับระหว่างที่แตกอยู่แบบนี้ก็ต้องขอฝากเตือนท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยครับวันนี้เราก็ มาตะลุย กับเกมนี้ครับ Jurassic Kingdom ครับแล้วก็ใช้เทคนิคใหม่นะครับในการซื้อ free spin แตกเปิดให้เราก่อนเลยเหมือนแบบ เป็นหัวหอกนำทัพหรือว่าเป็นตัวดึงต้นทุนดึงกำไรให้เราก่อนนะครับเพื่อให้เรามีต้นทุนในการปั่นแบบไม่ต้องเสีย กระเป๋านะครับหรือว่าไม่เข้าเนื้อไม่เข้ากระเป๋าเรานะครับก็คือเราเอากำไรจากการซื้อ free spin และแตกบวกมาเนี่ยในการปั่นต่อ ให้ได้แบบ กำไรเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่คือเทคนิคใหม่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เทคนิคนี้นะครับก็ลองเข้ามาดูได้ครับว่าเทคนิคนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วลองไปจัดกันได้นะครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันในเกมต่อครับตอนนี้เหลือ1 free spin แล้วดูซิว่าจะหมดเลยไหม ไม่หมดง่ายๆแน่นอนครับตอนนี้ combo 2มาแล้ว combo 3มาแล้วครับอุ้ย3,700ดอกนี้ combo 4มาไหมไม่มานะท่านผู้ชม ดูซิว่าดอกนี้จะขึ้นถึง mega win หรือ super win หรือเปล่านะครับ ถึงไหม mega win มานะครับท่านผู้ชม mega win มาแล้วและต่อด้วยเท่าไหร่ ซูเปอร์หรือเปล่า super ครับท่านผู้ชมจบที่ super mega win ครับ 5,800 ครับดอกนี้ดอกเดียว ตอนนี้เราคืนทุนแล้วนะครับท่านผู้ชมเราแตกรวมอยู่ที่ 7,800 แล้วครับ เดี๋ยวซื้อ free spin มา 7,500 ตอนนี้ได้กำไรแล้ว300 บาทครับ หุยแต่รอบสุดท้ายแล้วเหรอไม่นะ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 มาสี่มาสี่ เรียบร้อยครับดอกนี้ครับเท่าไหร่ 3,000 เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆ 3,000 โหจบที่ 4,000 เลยดีนะครับ 4,170 บาทครับไม่กะครับ และจบครับ21 free spin เลยทีเดียวครับได้ spin บวก2เท่าอีก ได้มาทั้งหมด 12,035 บาทนะท่านผู้ชมแค่นี้จบเลยปะล่ะ จบเลยไหมครับจบเลยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ได้กำไรมาทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยนะ 6,000 เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายจริงๆครับแล้วเราปรับลด bet ลงมาอยู่ที่ 20 บาทนะท่านผู้ชมแล้วหมุนต่อไปสักเล็กน้อยครับดูซิว่าเราจะใช้กำไรที่ได้มาเนี่ยเยอะขนาดไหนแล้วก็มันจะดึงกลับไปเยอะขนาดไหนนะครับดูซิว่าจะมีสปินแตกเองหรือเปล่าแล้วก็ จะมีแบบรางวัลใหญ่ที่แบบมาเองหรือเปล่านะครับ หลังจากที่แตกรางวัลใหญ่ให้เรามา10,000 กว่าบาท แล้วดูซิว่าจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ตึงมือนะตึงมือเหมือนกันนะเกมวันนี้นะท่านผู้ชม แล้วใครดูมาถึงตอนนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกมครับ Jurassic Kingdom นะครับแล้วก็เราเล่นผ่าน Slot2Play ครับแหล่งรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับท่านผู้ชมใครอยู่บ้านเบื่อก็ลองเข้ามาจัดกันได้ครับมีเทคนิค มากมายนะครับจากช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ คอมเมนต์พูดคุยแชร์ประสบการณ์แชร์เทคนิคนะครับแล้วก็ สามารถ แชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับให้กำลังใจกันได้ครับท่านผู้ชมทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วันนี้ เทคนิคนี้ใช้ได้จริงนะท่านผู้ชมซื้อ free spin ก่อนนะครับแล้วก็ทำการเอากำไรนั้นมาเล่นนะครับวันนี้เราได้กำไรมา 6,000 นะท่านผู้ชม ซื้อไป 7,500 แตกมา 12,000 นะ ประมาณแบบ 5,000 กว่าบาทเลยทีเดียวสำหรับกำไรในวันนี้นะครับ แล้วยังมี combo ยาวๆอยู่นั้น ตอนนี้นะครับเรากดเนี่ยเราเพื่ออะไร เพื่อต่อกำไรไปสักหน่อยนะ เผื่อแบบ มันฟลุก scatter แตกเองอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รางวัลใหญ่มานะครับท่านผู้ชม ขอแนะนำให้ทำการรีเกมนะครับ ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่นใหม่นะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการ respin นะครับ ไม่ให้มันจดจำว่าเราแบบเคยแตกรางวัลใหญ่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะดึงกลับเยอะเนาะ แต่วันนี้เราเล่นให้ดูกันแบบต่อเนื่องเลยครับ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการ respin หรือแบบออกเกมเข้าใหม่อะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าจะได้กลับมา เยอะเท่าไหร่นะครับ จะตีบวกเพิ่มไหม เราตีว่าเราได้จาก free spin นั้นประมาณ 4,000 เนาะ 7,500 นะครับ แตกมา 12,000 ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม ตีว่า 5,000 แล้วกันครับ แล้วดูซิว่ากำไรเบ็ดเสร็จของเราหลังจากจบเกมนั้นจะอยู่ที่ 5,000 บวกหรือเปล่านะครับ อุ้ย scatter มา 3 แล้วนะ มีโอกาสอยู่นะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ scatter นะครับ มาไหม scatter ครับ ตอนนี้เรารอท่านอยู่นะครับ scatter ครับ จะมาปิดเกมแบบสวยๆให้เราไหมครับ ดูซิดูซิมาสิ ตอนนี้นะมี combo แบบมาเรื่อยๆเลยนะครับ แตกอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่เรารอคอยครับคือ scatter ที่มันแตกเองนะครับผู้ชมเราจะไม่ซื้อ scatter ซ้ำนะ เทคนิคนี้นะครับไม่ควรซื้อ scatter ซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อรอบ2ในเกมเดิมนะครับ จะทำให้แตกน้อยนะครับ ไม่คุ้มแน่นอนนะครับ อุ้ยนกนกนกครับ ตามมาด้วยเลข10ครับท่านผู้ชม โหนึกว่าจะมี combo ต่อนะ โอ้ย ตัวหัวค้อนนะครับ นกมาอีกแล้ว ต่อด้วยตัวเคครับ ลงมาเดี๋ยวจะมาไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ใจร้อนซื้อ free spin อีกเลยนะครับ คอยาวครับท่านผู้ชม มันไม่มีตัวแบบ combo ยาวให้เลยเลยนี่ ผมว่านะครับ น่าจะเป็นช่วงดึงกลับของเกมนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราถูกดึงกลับไปประมาณ500นะ ประมาณ500นะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าจะหมู่หรือจะจบอย่างนี้เหรอ จะจบแบบนี้เหรอครับเนี่ย ถ้า scatter ไม่แตกในอีก1นาทีนะครับผู้ชมเราจะพอกันแล้วนะครับ เราจะจบที่ประมาณนะครับ 12,000 นะ 12,500 ไหมประมาณ500นะครับ หรือจะเอาให้เยอะที่สุดนะครับผู้ชม เอาละมา combo ดอกนี้ มีไหมมีต่อไหมไม่ต่อด้วย ดึงกลับเยอะเหมือนกันนะ เราได้ก็ฝืนเล่นมาเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้เงียบเงียบเลยอะเงียบแบบเงียบเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นการดึงกลับแบบยาวๆนะครับ วันนี้ได้กำไรมา 3,756 บาทนะครับ จากตอนแรกเราได้กำไรแล้ว 4,000 บวกๆแน่นอนอะ แต่เราฝืนเล่นนะครับมันเลยดึงกลับไปสักเล็กน้อยนะผู้ชมไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ 3,700 เลยทีเดียวนะครับขอฝากด้วยครับสำหรับเกมนี้ครับแล้วก็ สำหรับเทคนิคในวันนี้ที่เราเอามาใช้นะครับถือว่าได้ผลดีมากๆครับลองเอาไปจัดดูได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ